ก็คือตอนนี้ปัญหาที่ร้านก็คือว่าแสงนะคะเข้าร้านค่อนข้างเยอะ แล้วมันทำให้แอร์เนี่ยใช้งานหนัก ก็คือกลายเป็นว่าเออลูกค้าที่นั่งในร้านเนี่ยอากาศมันก็จะค่อนข้างร้อนเกินไปแอร์ทำงานหนัก ก็เลยคุยกับทางเจ้าของร้านโอเคเราติดฟิล์มกรองแสงหน่อยดีกว่า ให้มันมีความสบายตามากขึ้นด้วยเพราะว่าแสงมันค่อนค่อนข้างจ้าเนาะบ้านเรา ทีนี้ก็เลยลองเลือกแบบค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูแล้วก็เจอบริษัทนี่แหละค่ะ ก็คือตอนแรกก็ทักไปหาหลายบริษัทอยู่เหมือนกัน แต่ว่าทางบริษัทมโหฬารนะคะ พี่ที่เขาเข้ามาคุยด้วยหน้างานก็คือแนะนำดีมาก แล้วก็มีตัวอย่างสีของฟิล์มทุกอย่างให้เลือกเลย ก็เลือกหน้าร้านได้เลย แล้วก็ในเรื่องของราคาก็คือคุ้มค่าราคาดีกว่าที่อื่นด้วยค่ะ ได้ค่ะร้านนะคะชื่อว่าร้าน Lucky Panda ค่ะ เป็นอาหารจีนสไตส์อเมริกัน ตัวนี้ก็อาหารจะค่อนข้างคอนเซ็ปต์ใหม่สำหรับคนไทยแต่ว่าอร่อยแน่นอนค่ะ